จนได้ใบเตยโดนบางคนแซะแรงมากหลังรุกโพสต์เรื่องนี้ หลายคนให้กำลังใจและชื่นชมความเก่งของรุกชาญวิทย์น้องชายและผู้จัดการของใบเตยสุธีวันหลังออกมาโพสต์รีวิวครบ1 เดือน หลังจากใบเตยกลับบ้านพร้อมเผยสาเหตุ รับงานไวเพราะรุกใช้เงินเก็บของตัวเองโฮทุกอย่างไว้ ไปเกือบหมดแล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของรุกที่ต้องหามาจ่ายรายเดือนของทั้งครอบครัวคือเยอะมากๆ แบบที่รุกก็คิดว่าตัวเองคงไม่น่ารอดเกิน 3 เดือน แต่รุกสู้มากๆ 6 เดือนคือ จะพูดว่าหมดตัวก็พูดได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นรุกคงรอไม่ได้ค่ะ ถ้าพี่เตยออกมาแล้วได้รับโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว ช่วยรุกและช่วยได้มากๆ รุกคงมีความจำเป็น ที่ต้องให้พี่ใบเตยทำงานค่ะ และอีกอย่างงานร้องเพลงที่พี่ใบเตยทำก็เป็นงานที่เขาทำได้ดีที่สุด และเป็นพลังใจที่ดีในการสู้ชีวิตต่อสำหรับคนเป็นนักร้อง ถ้ามีคนมาฟังมาดูตัวเองร้องเพลง คงจะเป็นพลังใจมากๆเลยจริงไหมคะ รุกเข้าใจทุกคนและขอบคุณมากๆสำหรับความหวังดี อย่างไงก็จะพยายามดูแลพี่เตยและที่บ้านให้ดีเหมือนที่เคยทำมาตลอดนะคะ งานนี้ไม่พ้นโดนแซะอีกครั้งที่ชาวเน็ตบางส่วนแสดงความคิดเห็นลงโซเชียลบอกว่า ส่งกำลังใจคนที่หมดตัวเพราะโดนโกงค่ะ สู้ๆครับเหยื่อที่หมดตัวเพราะโดนโกง น่าสงสารคนที่โดนโกง สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้คนที่โดนโกงทุกคนครับ สงสารคนที่ถูกเธอทำเป็นต้น